ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องอันชอบกินก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง วันนี้เราก็จะเล่นไปชิวๆไม่มีอะไรทำก็จะมาเล่นในโหมดทั่วไป ที่เป็นเกาะสวรรค์นะคะ ซึ่งอันนี้เราจะไม่สุ่มไปเล่นนะ ใช่ไหม เออใช่นะ จะไม่สุ่มไปเล่นนะฮะ ไป เราจะเล่นอย่างเดียวเดียวเดียวได้นะ ฝากคำย้ำตายลายลายลาย ฝากคำย้ำตายลายลายลาย กูออกล่าได้นายนายนาย มาดูกันว่าเราจะคว้าบูย่าได้หรือไม่ ดูจากทรงแล้วไม่น่า นะ ไม่น่าบูย่า ดูจากทรงละ โอ้โห มี skin กันทั้งนั้น มี skin ดาบด้วย โอ้โห แบบนี้ไม่น่าไหวฮะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เราจะลงที่ไหนก็ได้ ที่มันลงได้ คิดทำไม่เอา กาตาตัวดิเกลือ ง่ายนี้ เราก็เน้นคนอยู่นะ ไม่มีคนซะด้วยฮะ ไม่มีก็เฮียละ ฝากคำย้ำตายลายลายลาย กูออกแล้วได้ นายนายนาย กล่องบาน5 อันเลยเหรอ ไม่เห็นคนอะ สโคป4 สไน มาแล้ว GM นะ ดูจากทรงและกดไลค์อันนี้อ่ะ น่าจะ GM บอมีกระเป๋าสอง ฉันว่าฉันต้องการกระเป๋าสองเอ้ยเอ้ย ใคร ใครวะ อุ้ยคนจริงทุกคน ดูจากทรงแล้วทุกคนคนจริง คนจริงคนจริงอันนี้คนจริง อ่ะ มันไม่ปลอดภัยละ คนจริงขนาดเนี้ย พี่ มีพีกว่า อุ๊ยคนซะด้วย คน อุ๊ยกระเป๋าสาม กระเป๋าสามขอซองควงหน่อย มีใจ เสียดายไม่ได้ซองควงว่ะ ไหนวะก็ไม่เห็น ไม่เห็นนอนจริงๆนะ ไหนราชาเหรอ ไหนดูราชาหน่อย ไม่เห็นคน ดูจากทรงแล้วน่าจะหนี หนีปะ ก็แถวนี้ไม่มีเลย ไม่เห็นมีคนด้วย ปืนนี้ ได้ประโยชน์ที่อะไรวะ มันต้องมีที่ไหนสักที่ ไปดูกันว่าเราจะเจอคนหรือไม่ อันนี้คนแต๊ฮะ เจื้อเลย เอ้า เฮ้ย คนเต๊ป่ะ คนจริง โอ้ <coughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบุย